สวัสดีค่ะ มาพบกันกับช่อง ข่าวดัง หวยเด็ด สอง ตัว สาม ตัว เน้นเน้น มาแล้วเลขเด็ดเสี่ยงทายพญาบึ้ง คีบเลขออกจากรู งวดนี้ได้ทั้ง สอง ตัว สาม ตัว สิบเอ็ด มกราคม หกห้า ที่บริเวณด้านหลังวัดโบสถ์ราชศรัทธา ตำบลบางระกำ อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง ผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีชาวบ้านเดินทางมาขอโชคลาภกับพญาบึ้ง ที่รูพญาบึ้งด้านหลังวัด ชาวบ้านนำดอกไม้ธูปเทียนกระดาษเขียนตัวเลข ศูนย์ ถึง เก้า จำนวน สาม ชุด มาเสี่ยงทายตัวเลข โดยจุดธูปบอกเล่ากราบไหว้พร้อมนำกระดาษเขียนตัวเลข ศูนย์ ถึง เก้า จำนวน สาม ชุด หย่อนลงไปในรูพญาบึ้ง เพื่อเป็นการเสี่ยงทายตามวิถีความเชื่อของชาวบ้าน และต้องรอจนกว่ากระทั่งช่วงค่ำพญาบึ้งคีบตัวเลขออกมา ออกมาสองครั้ง โดยครั้งแรกเป็นตัวเลข สาม ตัวเลข ตัวเลข เก้า ห้า ห้า และครั้งที่สองเป็นตัวเลข สอง ตัว เปิดดูพบเป็นเลข แปด สาม ชาวบ้านไม่พลาดนำไปเสี่ยงดวงในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกห้า กันต่อไป โปรดใช้วิจารณญาณ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบช่วยเป็นกำลังใจให้กับข่าวดังหวยเด็ด ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และเพื่อรับฟังข่าวสารใหม่ๆด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ